อย่ามองมาได้ไหมหยุดส่งยิ้มได้ไหมเก็บเอาไว้ไกลๆอย่างเดิม เธอจะรู้บ้างไหมแค่อะไรเล็กๆทำให้คิดยังไงกับเธอเพราะทุกทีที่เธอกระจับมาใกล้กัน ใจฉันก็ลอยที่เห็นเธอคอยสบตากับฉันอย่างนั้น ขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเผลอจนฉันอาจพูดบางคำออกไปขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอโปรดเธอรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไร อย่าเฉียดมาได้ไหมหยุดตรงนั้นได้ไหมอย่าแกล้งฉันเล่นเล่นอยู่เลย เธอไม่รู้ใช่ไหมแค่เธอมองเฉยๆฉันก็เคลิ้มไปไกลเท่าไร เพราะทุกทีที่เธอกระจับมาใกล้กัน ใจฉันก็ลอยที่เห็นเธอคอยสบตากับฉันอย่างนั้น ขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเลอะจนฉันอาจพูดบางคำออกไปขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอโปรดเธอรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไร
ขอโทษนะครับถ้าหากว่าผมจะใกล้คุณอีกนิดอีกนิดอีกนิดจะได้ไหมโอ้
ขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเผลอจนฉันอาจพูดบางคำออกไปขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอโปรดเธอรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไรขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเผลอจนฉันอาจพูดบางคำออกไปขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอโปรดเธอรู้ความ จริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไร
เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะเราอ้อมเข้ามาฝั่ง
ใช่ บรรยายบรรยาย
ตอนนี้เราอยู่ถนนเส้นนาเกลือบ้านสาขาครับ ตอนนี้เราจะตรงไปวัดสาขากัน อีกไม่นานคงถึง
มีกวางด้วยกวางกวาง ต่อได้บรรยาย
ครับ ตอนนี้เราก็ถึงวัดสาขาแล้วครับ เราเดินทางมาประมาณ อ่า ประมาณสิบกิโลกิโลนิดๆ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง อ่า ตอนนี้เราถึงวัดสาขาแล้ว เดี๋ยวเราชมอะไรกันนิดหน่อย นี่ครับ เจดีย์เอียง จุดแลนด์มาร์คของวัดสาขา ตอนนี้เรามาชมบ่อปลาของวัดสาขาครับ อ่า มีปลาขนาดยักษ์ ปลาช่อนอเมซอน แล้วก็ปลาอลิเกเตอร์